สวัสดีครับ ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot <coughs> โอเค วันนี้นะครับ เราจะมาทำนายในเรื่องว่าที่ว่า พลังอำนาจใดในตัวคุณ ที่ทำให้คุณ มีความพิเศษ และสามารถสำเร็จในสิ่งที่ทำได้ทุกๆเรื่องนะครับ พลังอำนาจใดในตัวคุณที่มีความพิเศษ และสามารถนำพาให้ตัวคุณไปสู่ความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณต้องการได้ทุกๆเรื่อง โอเค มาดูกัน น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ <coughs> พลังอำนาจใดในตัวคุณที่ทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนอื่นๆ ถึงแม้จะมีศัตรูนะครับ ศัตรูก็ทุรนทุรายทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะครับพลังอำนาจใดในตัวคุณ อื้อหือ The Hierophant อืม คุณมีในเรื่องของศีลธรรม คิดดีทำดี รู้ดีรู้ชั่วนะครับ ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่คิดใฝ่ต่ำนะครับ ไม่กระทำการชั่วช้าต่อผู้อื่น และคนรอบตัว ไม่สร้างความเสียหายให้กับสังคม ไม่กระทำการย่ำยีหัวใจของผู้ใดนะครับ คุณเป็นผู้ที่ยึดถือเอาหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการเป็นแสงสว่างในการดำเนินชีวิตนะครับ คุณเป็นคนปฏิบัติ เป็นคนถือศีล เป็นคนวิปัสนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน คุณเป็นผู้ใฝ่ศึกษาในเรื่องของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ คุณเข้าหาพระเข้าหาเจ้า เข้าหาวัดนั่นเอง คุณหลวงหาวัดนะครับ <coughs> จะพูดว่าพลังอำนาจใด ที่ทำให้คุณเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จก็คือคุณเป็นคนคิดดีทำดีนั่นเองนะครับ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ผลบุญตรงนี้จึงนำพาให้คุณเนี่ยนะฮะไปอยู่ในจุดที่ดีเสมอ และคุณมักจะรู้ล่วงหน้านะครับ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ มีเซนส์มีลางสังหรณ์ดี และมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองด้วยนะครับ และครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาคุณเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ เป็นผู้มีอำนาจมาก ผมบอกแค่นี้นะครับ ของสกปรกคุณไสยทำอะไรคุณไม่ได้ คนชั่วเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณไม่ได้เลยนะครับ สิ่งใดที่คุณ วางแผน และคิดจะทำ และถ้าเกิดได้คิดได้ลงวางแผนได้ลงมือทำเมื่อไหร่สำเร็จทุกเรื่องนะครับ และช่วงจังหวะที่คุณมีชีวิตที่ตกต่ำเนี่ย คุณจะไม่ตกต่ำถึงขั้นขีดสุดจนถึงตายนะครับเกือบตายแต่ อยู่ดีๆพอถึงจุดหนึ่งคุณโดนดีดขึ้นแบบไวด้วยนะครับเหมือนจรวดเลยพูดนะครับ พ้นจากความทุกข์นั้นได้อย่างรวดเร็ว อืม บทสรุปของไพ่ใบนี้คือคุณงามความดี ของคุณนั่นเองนะครับคือพลังอำนาจในตัวคุณ อ่า ใบที่หนึ่ง The Hierophant ก็ขึ้นมาเลย <coughs> ขออภัยครับ โอ้โห The Lover โอ้โห คุณเป็นคนที่ เป็นคนที่รักบริสุทธิ์รักไร้เงื่อนไขนะครับ ช่วยเหลือใครก็ช่วยแบบไม่เอาไม่หวังผลตอบแทน คุณเป็นผู้มีความรักต่อโลกใบนี้ครับเป็นคนที่มีความปรารถนาดีกับผู้อื่นเป็นคนที่ มอบความรักให้กับทุกๆคนความจริงใจความซื่อสัตย์นะครับ และคุณก็เป็นเหมือนเอ่อกามเทพนะครับทำให้คนรักกันได้นะ เอ่ออาจจะเป็นพลังของ บุคคลที่มีความรักความสดใสในตัวค่อนข้างสูง และคุณก็จะมีคู่ครองที่สมบูรณ์แบบเป็นคู่ครองที่อยู่ในใจคุณ และคุณก็จะสมหวังกับเขาคนนี้ด้วยนะครับ แต่พลังอำนาจใดในตัวคุณนั่นก็คือความรักที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตานั่นเองนะครับ ความเมตตาความสงสาร ความ ใจกว้างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคุณนะครับ ทำให้คุณดูพิเศษมากๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ประทับใจในตัวคุณในเรื่องนี้และผู้คนก็รักคุณด้วยนะครับ ศัตรูทำอะไรคุณไม่ได้นะครับ ศัตรูนี่ เปรียบเสมือน ฝุ่นที่คุณมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้น ความรักความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณมันคือความดีในตัวคุณนั่นเองนะครับผม ไปต่อ <coughs> ความอดทน ตบะ บารมี คุณมีความอดทนอดกลั้น สูงสุดนะครับ อย่างคนบางคนทนได้หนึ่งทนได้สองทนได้สามคุณไปได้ยันสิบนะครับ แล้วคุณก็เอาอยู่กับปัญหาต่างๆคุณทำได้คุณเอาอยู่ สภาวะจิตที่เข้มแข็ง ร่างกายที่แข็งแรง สติปัญญาที่ชาญฉลาด การมีในเรื่องของการจัดการปัญหาได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะครับ แล้วคุณก็มีเซนส์และลางสังหรณ์ที่มันคอยจัดการให้คุณ ได้อยู่ในจุดที่ถูกต้องเสมอนะครับ คุณเป็นคนที่มีความอดทนมีตบะมี มีเรื่องของ ความหนักแน่นของจิตใจ และการสามารถจบสิ้นกับปัญหาต่างๆได้ด้วยมือคุณเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพามือใครเลยนะฮะ อันนี้คือความสามารถพิเศษพลังพิเศษอำนาจในตัวคุณ นะครับ ต่อไป King of Wands คุณมีในเรื่องของความโชคดี ความสุขในตัวคุณเองนะฮะ คุณเป็นคนมีความสุขได้ด้วยตัวเองด้วยได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นคนที่มีในเรื่องของ <coughs> ความโชคดีในตัวนะครับ หรือผลบุญผลกรรมที่คุณได้กระทำสะสมมามันส่งผลกับคุณในชาติเนี้ยนะฮะ หรือเขาเรียกว่ามันมีในเรื่องของความสุขที่เกิดขึ้นจากหัวใจของคุณเองนะครับ คุณพอใจกับสิ่งที่คุณมี คุณพอใจกับสิ่งที่คุณมี คุณพอใจกับงานที่คุณทำ และงานที่คุณทำเนี่ยมันเป็นความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง ครอบครัว เผลอๆส่งผลลัพธ์ให้กับคนรอบตัวด้วยนะ หรือมนุษย์ร่วมโลก หรือสัตว์โลกที่สามารถได้รับ ผลจากสิ่งนั้นที่คุณ ที่คุณทำ อย่างเช่นว่าคุณได้เงินมาคุณก็จะไปทำบุญต่อ หรือไปช่วยเหลือคนอื่นต่อได้นั่นเอง คุณเป็นคนที่มีในเรื่องของความมั่นคงทางด้านของจิตใจอารมณ์ และไม่เอ็นเอียงไปหาสิ่งที่เลวร้าย สิ่งที่ชั่วช้าสามานได้อย่างง่ายๆนะครับ คุณเป็นคนที่ชอบลองชอบทดสอบ ชอบเรียนรู้ ชอบเอาตัวเองลงไปทุ่มกับสิ่งนั้น อ <coughs> ย่างเช่นว่า คุณอยากจะรู้ว่าอะไรดีไม่ดี คุณจะไม่ฟัง คุณจะเอาตัวลงไปเล่นก่อนนะครับ เอาตัวลงไปทดสอบ เอาตัวลงไปพิสูจน์ ลงไปทำเอง ลงไปพิสูจน์เอง ให้รู้ถึงใจคุณ ให้รู้ถึงจิตถึงใจคุณว่ามันเป็นยังไง พอคุณได้รู้แล้วว่ามันดียังไง มันไม่ดียังไง คุณก็จะ หยุด ถ้ามันไม่ดีคุณหยุด ถ้ามันดีคุณทำต่อนะครับ นี่แหละคือผลลัพธ์ของคนที่มีความพร้อม ที่จะเป็นผู้นำ บุคคลที่มีความประเสริฐแล้วทางด้านจิตใจ บุคคลที่มีความเป็นผู้นำสูง บุคคลที่มีความสุขสมหวังถืออยู่ในมือ เพื่อที่จะมอบให้กับผู้อื่น นะครับ โดยที่คุณไม่ลังเลว่าการให้ของคุณนั้นจะส่งผลดีผลร้ายกับใคร แต่คุณรู้แค่สึกแค่ว่าการให้ของคุณมันต้องส่งผลดีแน่นอนนะครับ คุณเป็นคนที่ให้แล้วลืม ให้แล้วไม่คิดเยอะ ให้แล้วไม่คิดมาก ให้แล้วไม่ทวงบุญคุณด้วยนะครับ เดท คำถามมันตั้งว่า พลังอำนาจใดในตัวคุณ คุณถึง เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆ คุณเหมือนความตายฮะ <laughs> คุณเหมือนความตายของเหล่าคนชั่วช้าสามานคุณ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 เก็ตไหม คุณเหมือนยมทูตอะครับ คุณเหมือนผู้พิพากษา คนดี คุณเชิดชู ถึงยอดสุดของปลายเจดีย์เลยนะ แต่ถ้าคนชั่วเนี่ย คุณพร้อมจะย่ำยีให้จมดินนะครับ คุณพร้อมจะเสกให้เขาเนี่ย พบเจอกับหายนะได้นะครับ คนบางคนเนี่ยนะครับ มี ลักษณะท่าทางของเขาเนี่ย มันดีทุกอย่าง แต่สภาพจิตใจเขามันไม่ได้ ผมว่าทุกๆคนก็คงเคยเจอ มือถือสากปากถือศีล มี ดีแต่ปากใจไม่ดีก็มี พูดซะสวยหรูเลยโอ้โหแต่การกระทำไม่ได้ก็มีนะครับ คนมีหลายรูปแบบครับเดี๋ยวนี้แต่คนเหล่านี้ ไม่สามารถทำให้คุณมีการสั่นสะเทือนทางด้านของจิตใจได้เลยแต่ใครคิดไม่ดีกับคุณ สิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นกับเขาเหล่านั้นทันทีหนึ่งสุขภาพเสีย ไม่สุขภาพก็ อยู่ดีๆก็ป่วยเป็นโรค เป็นโรคประสาทหรือเป็นโรคอะไรขึ้นมาเนื่องจากคิดไม่ดีมีนะครับ คนที่ <coughs> ปฏิบัติถึงแล้วทำดีแล้ว แต่มีโหผมเคยเจอนะ บางคนนะครับอ่ะอย่าง อย่างพระพระอริยบุคคลบาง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 ท่านนะครับ ท่านปฏิบัติช่วยชาติบ้านเมืองยังมีคนเอายาไปวางท่านก็มีนะครับ คนเราอ่ะมันมีดีชั่วอยู่ในทุกชนชั้นทุกสังคมเพราะฉะนั้น ใครคิดไม่ดีกับคุณ ก็มักจะเจอเวรกรรมตามสนองอย่างรวดเร็ว ทันทีทันควันอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับต่อไปแปดถ้วย คุณเป็นคนหันหลังให้กับปัญหาหรือสิ่งที่มันไม่คู่ควรกับคุณได้อย่างรวดเร็ว นะครับคุณไม่แคร์ว่า มันจะเป็นยังไง นะครับกับสิ่งที่คุณเจอ แต่คุณพิจารณาด้วยสติปัญญาของคุณแล้วว่ามันไม่ใช่ทางของคุณมันไม่ใช่สิ่งที่ดีมันไม่ใช่สิ่งที่คู่ควรกับคุณคุณหันหลังได้อย่างทันทีทันควัน และคุณก็ตัดจบกับมันได้ด้วยนะครับ คนมักจะเข้าใจคุณผิดคุณเป็นคนที่ถูกเข้าใจผิดอย่างสม่ำเสมอหาว่าคุณขี้ขลาดหาว่าคุณหนีปัญหาหาว่าคุณไม่เอาอะไรสักอย่างแต่จริงๆแล้วมันคือความเข้าใจผิดในตัวคุณอย่างแรงนะครับเนื่องจากคุณเป็นคนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้อย่างมาก The Sun โอ้โหนะครับ จิตตื่นรู้ นะครับจิตตื่นรู้ จิตผู้ ผู้ฝักใฝ่ทางดีเท่านั้นนะครับ จิตผู้ฝักใฝ่แต่ทางดี ไม่ทำร้ายใครไม่คิดชั่วร้ายกับใครไม่โกงใครไม่แย่งลูกเมียใครไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่พูดโกไม่พูดปดมดเท็จ นะครับ นี่คือบุคคลที่ตื่นรู้แล้วทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง คุณเป็นคนที่ควบคุมสภาวะจิตใจของตัวเองได้เป็นอย่างดี นะครับ ควบคุมจิตใจตัวเองได้ นะครับ ควบคุมจิตใจตัวเองได้และมีในสภาวะของคุณนะมันเป็นสภาวะที่ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ในชีวิตคุณคุณจะควบคุมมันได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ ถึงคุณจะตกต่ำถึงขั้นขีดสุดนะมันจะมีช่วงที่เลี้ยงคุณให้หนักๆไปเรื่อยๆก่อน แต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บคุณตื่นปุ๊บนะ คุณจะจัดการเรื่องราวเหล่านั้นได้แบบ เด็ดขาด และรวดเร็วด้วยนะครับ ต่อไป The World พลังอำนาจในตัวคุณก็คือความมีอิสรภาพเสรี The World สำหรับผมเนี่ยผมมองถึงว่า ผู้เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวงนะครับ ผู้เป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง ผู้เป็นเอกในเรื่องของการเรียนรู้ ผู้เป็นเอกในเรื่องของความปรับตัวและสมดุลทางธรรมชาติ ได้ ในทุกสภาวะนะครับ มันเป็นเรื่องของ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณก่อน ส่งผลทางกายภาพต่อหลังจากนั้นนะครับ คุณเป็นคนที่ เปรียบเสมือนแสงสว่างนะครับ คุณลองสังเกตไพ่ตัวคุณเองดูนะนะฮะ มีทั้ง The Hierophant The Lover สิบไม้เท้าหนึ่งเอ่อ King of Wands King of Cup Death แปดถ้วย The Sun Strength และ The World คุณโคตรครบรสนะครับ ชีวิตคุณโคตรจะครบรสเลยนะครับ มันเป็นคนที่ครบเครื่องมากๆ เป็นอะไรที่ครบเครื่องครบรส อ่ะ ผมแถมให้อีกใบหนึ่ง Justice ผู้มีความยุติธรรม ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยความสมดุลของโลกใบนี้ ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดไม่มีเข้าข้างกัน สิ่งไหนผิด จะไม่มีการอ่อนเอนให้กับสิ่งที่ผิดเลย แม้กระทั่งตัวคุณผิด คุณก็จะไม่ยอมให้ตัวเองถูกนะครับ คุณต้องผิดด้วย คุณจะมีความถูกต้องมีความซื่อตรงตรงเถนนะฮะ ถ้าเป็นนิติถ้าเรียนทางด้านนิติศาสตร์ หรือเกี่ยวกับกฎหมาย คุณจะเป็น คนที่เรียนเกี่ยวกับทางกฎหมายได้แบบมีคุณภาพมากๆ คุณจะเป็นคนที่ ซื่อตรงครับ เขาเรียกว่า ขุนนางน้ำขุนนางน้ำดี <laughs> เขาเรียกขุนนางน้ำดีนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ขอดูอีกหน่อยว่า <coughs> ผมจะเปิดไพ่อีกชุดหนึ่งนะครับ พลังอำนาจที่คุณมีในตอนนี้นะครับ มันมีทั้งเรื่องของ ความซื่อตรงความซื่อสัตย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ความรักที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตา การมีตบะอดทนกับทุกอุปสรรคทั้งปวง ความมีความสุข การมีความสุขได้ด้วยตัวเอง หรือสามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร คุณสามารถตัดจบ และตัดสินกับสิ่งที่ดีที่ชั่วได้อย่างบริสุทธิ์ใจ โดยไม่มีการเอ็นเอียง ไม่มี ไม่มีการที่จะ เขาเรียกว่า ผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกยุติธรรมนะครับ คุณตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ คุณเป็นอิสระต่อพันธนาการทั้งปวง คุณเป็นผู้มีความยุติธรรมอย่างแท้จริงนะครับ โอ้โห นี่มันพลังงานของใครกันเนี่ยนะครับ อ่ะ ผมจะเปิดไพ่ชุดต่อไป ขอดูหน่อยว่า สภาวะที่คุณเป็นในตอนนี้จะนำพาคุณไปสู่สิ่งใด เด็กถือถ้วย คุณเป็นคนที่มีความสดใส มันเหมือนการตื่นรู้ภายในส่งส่งออกมาทาง กายภาพทำให้คุณดูเป็นคนสดใสน่ารักนะครับ ใครเห็นคุณก็จะรู้สึกว่า เออทำไมคนนี้ยิ้มเก่ง คนนี้เขาดูน่ารัก คุณมีจินตนาการดีนะครับ จินตนาการคุณดีมาก คุณเป็นคนที่ มีทั้งจินตนาการ มีทั้ง การแต่งตัวที่ดี ดูน่ารัก ดูน่าสนใจ มีแรงดึงดูดนะครับ มีแรงดึงดูด บวกกับ โอ้โห Eight of Cups ตรงกับ Lover นะครับ <coughs> คุณจะเจอรักแท้ คุณเป็นรักแท้ คุณเป็นเหมือนรักแท้ให้กับทุกๆคน คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสนะครับ และคุณก็จะได้รับความรักนั้นนะกลับคืนมาด้วยนะครับ ความรักที่มันเหมาะสมที่จะเป็นกับคุณ เหมาะสมกับคุณเท่านั้นนะครับ สิบถ้วย The Lover ขึ้นอีกนะครับ The Lover แล้วก็สิบถ้วย นะครับ ผลบุญ ตบะ กับความเพียรพยายาม การทำสมาธิวิปัสสนาทุกสิ่ง ช่วงนี้ให้สังเกตตัวคุณดู การเงินดีมาก การงานมีชื่อเสียง ความรักก็ดีมาก ยิ่งคนรักคุณเยอะมากตอนนี้นะครับ มีแต่คนรัก มีแต่คนชอบ ศัตรูก็เยอะเหมือนกัน <coughs> อย่าว่าแต่ความรัก ศัตรูก็เยอะนะครับ แต่ศัตรูไม่ไม่มีราคาสำหรับคุณ นะครับ เพราะว่า ให้เราคิดซะว่าเขาเป็นคนที่ถูก เลี้ยงมาอีกสภาวะหนึ่ง ให้เราให้อภัยเขาอย่าไปยุ่งกับเขา เพราะว่าไม่ควรจะไปสร้างกรรมต่อกันเพิ่มอีกนะครับ ให้เขาอยู่ในโซนของเขาไป ให้เราอยู่ในมุมของเรา อ๋อ เดี๋ยวก่อนเนาะ มันขยับ โอเค นะครับ ทีนี้นะครับ มาดูต่อว่า เหมือนที่บอกไป คุณจะเจอรักแท้ คุณจะเจอ คุณได้รับความสุขสมหวังทางด้านของครอบครัว คุณได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มันเป็นสิ่งที่คุณต้องได้อยู่แล้ว มันเป็นแรงดึงดูดจากธรรมชาติครับ คนคิดดีทำดีจะได้สิ่งที่ชั่วได้ยังไงนะครับ คนที่มีความรักต่อผู้อื่นจะได้รับความเกลียดชังไปซะทั้งหมดเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้นะครับ เรารักเขา เขาก็ต้องรักเรา แต่มันไม่เสมอไป เขาเกลียดเราก็ได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดเรารักเขาแล้วเขาจะเกลียดเรา เราก็ถอยออกมา แต่คนอื่นที่เห็นว่าเรามีความรักแบบบริสุทธิ์เนี่ย เขาก็ต้องรักเราเช่นกันนะครับ ไม่มีการเกลียดการรักตลอดไป ไม่มีการ ถูกรักหรือถูกเกลียดอย่างถาวรนะครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาเพื่อ ให้เราได้เข้าใจว่า ความดีความสุขความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ยมันเป็นยังไง เราจะจัดการกับมันได้ไหมนะครับ เป็นบททดสอบนะครับผม The Star พลังงานของคนที่มีคุณค่า พลังงานของบุคคลที่เต็มเปี่ยมไปด้วย การคิดพิจารณาไตร่ตรองอย่างเป็นธรรมนะครับ โอ้โห เรามาเป็นเพื่อนกันไหมฮะ คุณนี่สุดยอด การตัดสินความซื่อสัตย์ความจริงใจ ต่อบุคคลอื่น มันจึงนำให้คุณเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยคนที่รักคุณนะครับ Three of Cups ใบสุดท้ายนะครับ The World อีกแล้วนะครับ โอ้โห นี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้นะครับ ความสุขสมหวังความรัก คู่ครองที่ดี ครอบครัวที่อบอุ่น มิตรภาพที่มีศีลเสมอกัน การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวของคุณจะนำพาสิ่งเหล่านี้มาให้กับคุณนะครับ คุณจะกลายเป็นคนที่ได้รับพรจากสวรรค์เห็นไหมฮะได้รับพรจากสวรรค์ เป็นการได้รับพรที่คุณเคยขอไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้ทุกอย่างนะครับอ่ะเออลืมไปเดี๋ยวขอขยายตรงนี้หน่อยนะครับ ขยายเอ่อ justice ขอขยาย justice อุ้ยนะครับ เรื่องไหนที่คุณมันเป็น justice ถูกไหมอันนี้ผมขอขยับออกมาหน่อย justice กับเจ็ดดาบ คุณเป็นคนที่ถูกหักหลังอย่างสม่ำเสมอเลยนะฮะไม่ได้รับความจริงใจนะครับ ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องนี้นะอ่าใครที่ทำไม่ดีกับคุณระวังนะครับ เวรกรรม ติดคุกติดตารางระวังนะ สุขภาพนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นให้กลับเนื้อกลับตัวกลับตัวกลับใจ เป็นคนดีของสังคม เป็นคนดี และเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นดีกว่าไหมนะครับ ดีกว่าไปทำตัวที่มันสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะครับ สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นไม่พอ แถมยัง ไปทำให้ตัวคุณเนี่ย เกิดความทุกข์ยากลำบากใจอีกนะครับ มันเป็นโชคชะตานะครับ หลังจากนี้เรื่องที่มีการทำอะไรลับหลังคุณ มันจะดีขึ้นนะครับ คุณจะได้รับรู้ความจริง คุณจะเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันกำลังจะจบแล้วนะครับ คุณจะได้รับรางวัลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถูกลอตเตอรี่หรือได้ได้สิ่งนั้นมาโดยที่คุณก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับ มันเป็นเงินก้อนสมบัติบางอย่าง ความรักที่ดีนะครับ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องได้รับ มันจะมีการเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ The Chariot กับ The Emperor การเริ่มต้นความมั่นคงการเงิน ความรัก โอ้โห มาครบทุกรูปแบบนะครับ การสุขสมหวัง การได้แต่งงานนะครับ มาหมดนะครับ นี่แหละคือรางวัลของคนคิดดีทำดีนะครับ ให้รอดูเอา ให้คุณลองสังเกตชีวิตคุณในตอนนี้ดูนะครับ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งว่าคนรอบตัวคุณก็ คนไม่ดีหายไปหมดเลยนะครับ ลองสังเกตดู คนที่ดีเท่านั้นถึงจะได้อยู่กับคุณ คนที่มีสภาวะศีลเสมอกันกับคุณเท่านั้น ถึงจะอยู่กับคุณได้นะครับ อืม หลังจากนี้นะครับ ให้คุณเชื่อมั่น ในตัวคุณเองในคุณงามความดีของคุณ คุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่าง ภาคภูมินะจ๊ะ <laughs> โอเค ผมให้ไพ่นางฟ้าเคลมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้วนะจ๊ะ <coughs> มาไพ่นางฟ้าสักห้าใบ ยืนยันหน่อยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจริง ยืนยันหน่อยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นจริง คุณพร้อมแล้วนะครับ อย่าหยุดยั้งที่จะทำความดี อย่าหยุดยั้งที่จะ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับ การช่วยเหลือผู้อื่น การทำความดี การเป็นผู้เสียสละ นะครับ มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ สิ่งที่คุณทำมันจะส่งผลแล้วนะครับ คุณอย่าหยุดทำก็พอนะครับ ให้เชื่อมั่นในตัวเอง นะครับ เชื่อมั่นในตัวเอง perfect timing แล้วก็ perfect timing แล้วก็ compromise ผมคิดว่าจะมีการเข้ามาเจรจาต่อรอง หรือการประนีประนอมบางอย่างกับปัญหาที่คุณมีในตอนนี้นะ มันจะดีขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ ความรักการงานการเงินทั้งหมดนะครับ ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน เดือนนี้เดือนหน้าต้นปีนะครับ อ่าใบสุดท้าย นะครับ ใบสุดท้าย เอ๊ะเอ้ามันขึ้นเมื่อกี้ขึ้นอะไรนะ ถึงตอนนี้นะครับ มันจะยังไม่ใช่เวลา แล้วก็ not the right time เมื่อกี้มันขึ้นแล้ว หายไปเลย อ่ะเมื่อกี้ not the right time ขึ้นนะครับ ถึงมันจะยังไม่ใช่เวลาที่ มันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมากังวล นะครับ ถึงศัตรูหรือคู่แข่งของเรา แต่ให้เราไปโฟกัสในเรื่องของ สิ่งที่เราควรจะทำนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมา เหมือนว่าถ้าเราจะหยุดทำอะไรเพื่อตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่เวลาที่คุณจะหยุดนะครับ ให้คุณโฟกัสในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ของตัวเอง เรื่องของโชค ที่คุณจะได้รับ นะครับ มา เมื่อกี้มันขึ้นแล้วมันเด้งออก โอเค ไม่ต้องกังวลนะครับ ความสุขอันยิ่งใหญ่มันเป็นของคุณ นั่นแหละ จบสวยนะครับ โอเคสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ โอ้แมงวัน <laughs> สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับ อ่า ใครสนใจดูดวงส่วนตัว แอดมาที่ แอท หนึ่งหนึ่งหก แอล แอล ไอ ไอ เอฟ นะครับ แอท หนึ่งหนึ่งหก แอล แอล ไอ ไอ เอฟ เอ่อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรือง ความรักสุขสมหวังตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ